สวัสดีครับก็ผมช่อง Stocky Investor นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อการซื้อถัวเฉลี่ยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าการซื้อถัวเฉลี่ยเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอามาเขียนในกระดาษแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ บางคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าการซื้อถัวเฉลี่ยหุ้นคืออะไรนะครับ ผมจะลองสมมติอย่างนี้นะครับ ว่าให้เพื่อนๆลองจินตนาการนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เข้าทำการซื้อหุ้น A นะครับมาที่ราคา ยี่สิบ บาทจำนวนหนึ่งตัวในตอนแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้หุ้นตัว ยี่สิบ บาทตัวเนี้ยก็ได้ปรับตัวลดลงนะครับ ลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเหลือราคาแค่ สิบ บาทนะครับ ซึ่งก็ตรงเนี้ยมันก็จะโชว์อยู่ในตัวเลขไอตัว portfolio ของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยได้ขาดทุนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปทำการซื้อหุ้นตัวนี้เพิ่มนะครับ ที่ราคา สิบ บาท เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ มันจะทำให้ราคาหุ้นถัวเฉลี่ยของเรานะครับ ลดลงไปนะครับจาก ยี่สิบ บาทนะครับ ลงมาเหลือที่ สิบห้า บาทนะครับ โดยคำนวณมาจาก ยี่สิบ บาทนะครับ บวก สิบ บาทนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นนะครับ ก็คือ สอง ตัว เพราะว่าตัวแรก เกิดจากตัว ยี่สิบ บาทถูกไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเกิดจากตัวที่ สิบ บาทนะครับ ก็เลย เป็น หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็คือ สอง ตัว เท่ากับว่าเราจะมีหุ้นถัวเฉลี่ยนะครับ ที่ราคา สิบห้า บาทจำนวน สอง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปโชว์ในพอร์ตนะครับ ว่าเราเนี่ยขาดทุนจากลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตอนแรกครับ ตอนที่ต้นทุนเราเป็น ยี่สิบ บาทเนี่ยลงมาเหลือขาดทุนแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไอ้ขาดทุน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เกิดจาก อ่าตอนตอนนี้นะครับ ราคาตลาดเนี่ยของหุ้นตัวนี้อยู่ที่ สิบ บาทถูกต้องไหมครับ แต่ว่าไอ้ตัวราคาต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า บาท ซึ่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยก็เกิดจาก สิบ นะครับ หารด้วย สิบห้า คูณร้อย ก็คือว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะมีการขาดทุนที่น้อยลงนะครับ ถ้าเราเข้าทำการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับ ของวิธีการซื้อถัวหุ้นนะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาพูดว่าข้อดีข้อเสียของการซื้อถัวหุ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมจะพูดไปที่ข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีก็แน่นอนเลยครับ ว่าราคาต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยต่ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าเราคิดถูกเนี่ยหรือว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยกลับมาบวกนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ย กลับมามีกำไรได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กำไรที่มากกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ มองไปที่ ที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็คือมันกลับมามีกำไรได้ง่ายก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องคิดถูกกับหุ้นตัวนี้นะครับ หรือว่าซื้อแล้วมันจะต้องกลับมาบวกขึ้นบวกขึ้นนะครับ หรือว่าราคาหุ้นจะต้องสูงขึ้นด้วยนะครับ มันก็จะมาสะท้อนมาที่ฝั่งของข้อเสียนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราดันคิดผิดล่ะ แล้วราคาหุ้นตัวนี้มันจะลงต่อนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนหนักกว่าเดิมนะครับ ซึ่งไอ้ตรงข้อดีข้อเสียตรงเนี้ยผมก็มองว่ามันเป็นข้อดีข้อเสียที่มันเจ้ากันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ไม่ได้ไม่เสียนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแฟร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดถูกเราก็จะกลับมามีกำไรที่ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราคิดผิดอ่ะเราก็จะขาดทุนสูงขึ้นนะครับ ผมก็มองว่ามันเสมอกันไม่ได้มีอะไรอะไรนะครับ แต่ข้อเสียอีกข้อนึงครับที่หลายๆคนนะครับยังมองข้ามนะครับ หรือว่าไม่สนใจมันเนี่ย แล้วผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีผลกับพอร์ตของเราเนี่ย ก็คือ เรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีหุ้นน้อยตัวเกินไปนะครับ หรือว่าไปซื้อหุ้นเน้นหนักไปที่ตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่าแบบมีจำนวนหุ้นที่น้อยเกินไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยการลงทุนนะครับมันไม่ใช่อะไรที่ แน่นอนนะครับเหมือนงานประจำเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะไปมั่นใจอะไรกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปนะครับ แล้วก็เข้าทำการซื้อหุ้นตัวนั้นเนี่ยในสัดส่วนที่สูงเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดของพอร์ตของเรานะครับ ผมก็ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกระจายหุ้นนะครับ อาจจะซื้อไม่ควรเกินนะครับ ตัวหนึ่งซื้อหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยไม่ควรจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เรามีนะครับ ก็จะซื้อหุ้นได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวนะครับ มันจะดีกว่าแบบเพื่อนๆอัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลย แล้วหลังจากนั้นพอราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็อัดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าเราจะถือหุ้นตัวเนี้ยตัวเดียวเลยเนี่ยที่สัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลยนะครับ มันก็ดีถ้าสมมติว่ามันกลับมาราคาขึ้น แล้วเรากลับมามีกำไร ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนั้นหนึ่งตัวทั้งพอร์ตนะครับ แต่มันจะแย่มากเลยถ้าเราแบบดันซื้อทั้งพอร์ตแล้วราคามันจะลงต่อนะครับ อันนี้ครับก็ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียนะครับ ก็คือเรื่อง การกระจายความเสี่ยงนะครับ จะแย่ลง ก็อันนี้นะครับก็เป็น ประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับ ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือผมได้ เข้าทำการซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับ อันนี้นานแล้วนะครับ ก็คือผ่านมาแล้ว ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ แล้วก็ซื้อหุ้น น้อยตัวในพอร์ตนะครับ แล้วก็เวลาราคาหุ้นตกลงมาเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า ราคาแรกที่เราเข้าซื้อเนี่ยมันเป็นราคาที่ถูกอยู่แล้วนะครับ แล้วพอราคาหุ้นตัวเนี้ยตกลงมาเนี่ยผมก็ยิ่งมั่นใจครับอีกว่าราคาเนี่ยมันถูกมากๆนะครับ แล้วก็ได้เข้าเอ่อเอาเงินสดที่มีเหลืออยู่ในมือเนี่ยซื้อหุ้นตัวเนี้ยเพิ่มเข้าไปนะครับ ยิ่งตกยิ่งซื้อครับ ถ้างั้นยังไม่พอนะครับ ผมก็ขายหุ้น บางตัวนะครับ ที่ราคาขึ้นขึ้นไปนะครับ หรือว่าหุ้นบางตัวที่ยังไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลงนะครับ เอาเงินมาอีก แล้วก็เติมเข้าไปกับไอ้ตัวที่มันราคายิ่งลงยิ่งซื้อยิ่งลงยิ่งซื้ออย่างเงี้ยเข้าไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วครับหุ้นตัวเนี้ยก็ ราคาตกลงไปเรื่อยๆนะครับ จนทุกวันนี้ครับเนี่ยตอน เป็นน่าจะ สองสาม ปีแล้วครับ ที่ผมซื้อหุ้นตัวนั้นเนี่ย ราคาก็ยังไม่กลับไปที่ ต้นทุนตรงที่ผมซื้อณตอนนั้นเลยนะครับ แต่ยังดีที่ผมเนี่ย ยอมแพ้ก่อนนะครับ ก็คือตัดขาดทุนมาครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ขาดทุนน่าจะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ต ก็ค่อนข้างที่จะโดนหนักอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ มี ความคิดเลยนะครับว่า ไม่ควรซื้อหุ้นในสัดส่วนที่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับขนาดของพอร์ตนะครับ อาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดของพอร์ต ถ้าไม่ได้มั่นใจจริงๆเนี่ยก็คือจะไม่ซื้อนะครับ แล้วต่อให้มั่นใจมากขนาดไหนเนี่ยก็จะไม่ซื้อเกินครึ่งพอร์ตนะครับ ตัวนี้ครับมันก็จะเข้ามา save เราได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกมยาวนะครับ ไม่ควรที่จะแบบมา เข้ามาฉวยโอกาส แล้วก็รีบรวยเร็วๆ อันนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกระจายความเสี่ยงกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบรวยมากนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครที่อยู่ในตลาดหุ้นในระยะยาวได้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะรวยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ